จะให้พี่วี create เมนูเครื่องดื่มกินกับไข่มุก3แบบค่ะ
จืดมากไปเกิดในน้ำเชื่อมนะครับ ขอชิมก่อนนะ ดีขึ้นเยอะ มีแก้วไหนไม่อร่อยไหมฮะ ทุกแก้วเลย เรียบร้อย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Shopee EAT 'EM ALL กินอยู่กับปากอยากทำกับมือใครเข้ามาในคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะทดลองทำเมนูที่ ยัง ไม่เคย มีใครทำมาก่อนเลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นเมนูเครื่องดื่มจะรังสรรค์มันขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมจากวัตถุดิบที่วันนี้ทีมงานเตรียมมาให้หลักๆคือไข่มุก จะทำเมนูอะไรได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดครัวกันนะครับวีมีแคมเปญดีๆจาก Shopee มาฝากกันอีกแล้วครับผมรอบนี้คือ 815 Mid Month Sale ครึ่งเดือนครึ่งราคาครับรีบไปจับไปจองโค้ดกันแล้วก็เลือกซื้อสินค้ากันได้เต็มที่ใน Shopee เลยครับวันนี้มาดูกันวัตถุดิบมีอะไรบ้างน้ำผลไม้นะครับผมน้ำองุ่นแดงน้ำส้มน้ำแครอทน้ำแบบน้ำผักอันนี้น่าจะน่าดีนะน่าดีนะวิลาเนาะมีน้ำแดงเฮลนะครับมีน้ำส้มนะครับชาสำเร็จว่ะไม่น่าสนใจตรงนี้มีชาตรามือนะครับชามะลิชาเขียวชาผงปรุงสำเร็จนะครับมีเงาะเนาะมีนมข้นหวานข้นจืดมีนมสดนะมีครีมเทียมอันนี้เหรอนี่คือวัตถุดิบหลักของเราใช่ไหมไข่มุกแรกคือ
เฉากี้ไข่มุกรสเฉาก๊วยค่ะ
อีกอันหนึ่งคือไข่มุกกลิ่นบราวน์ชูก้าในน้ำเชื่อมอันนี้
ไข่มุกไต้หวัน
ไข่มุกไต้หวันโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยวีควรจะเริ่มจากการเราต้องชิมไข่มุกก่อน มันจะเป็นแบบไข่มุกที่มีความเฉาก๊วยอยู่แต่ดันได้กลิ่นน้ำผึ้งด้วยดิหน้าตาก็คือ อ้าวไปหมดค่ะไม่ได้กินอ่ะวีขอลองชิมนะครับ มีความเป็นเฉาก๊วยด้วยแต่มันไม่ได้เฉาก๊วยขนาดนั้นอะแล้วมันก็มีความหวานหอมเหมือนมีกลิ่นน้ำผึ้งคิดว่ามันไปได้ดีกับความเปรี้ยวได้มาต่อครับบุกไข่มุกบราวน์ชูก้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีน้ำมาเยอะหน่อยเดี๋ยวขอชิมก่อน ต่างชัดเจนอันนี้ยังไงก็ต้องเครื่องดื่มหวานแน่นอนเป็นแบบหวานเป็นนมแล้วก็ไข่มุกต่อไปไข่มุกที่3ของเราเนาะก็จะเป็นไข่มุกไต้หวันนะครับอันนี้เนี่ยต้องต้มด้วยนะครับนี่เราต้มมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงนะครับ โมจิหน่อยแป้งๆอะไรอย่างเงี้ยจืดมากไปเกิดในน้ำเชื่อมนะครับ เสียงอะไรอ่ะนี่คือเครื่องอะไร
เครื่องทำน้ำแข็ง
เอาเหรอจริงเหรอโอ้แล้วน้ำแข็งออกมาอุ้ยน้ำแข็งแบบนี้โอ้โหกัดสนุกเลยแหละมีเครื่องทำน้ำแข็งเดี๋ยวมีใน description ป่ะ
มีเดี๋ยวมีใส่ไว้ให้
นะโอเค แต่ข้อดีของมันคือพอมันไม่มีรสชาติแต่มันมี texture อะทีนี้เราเลือกใส่อะไรก็ได้ถูกไหมและภารกิจ Eat 'em All วันนี้นะฮะกับวีนะครับผมคือ
จะให้พี่วี create เมนูเครื่องดื่มกินกับไข่มุก 3 แบบค่ะ
สามารถผสมปนเปตามใจวีได้เลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมีพี่ๆช้อปปี้มาเป็นกรรมการให้คะแนนกันด้วย
ขอเริ่มที่แก้วแรกก่อนเดี๋ยวค่อยไปตายระดับหน้าเผากี้นะครับผมความน้ำผึ้งวีเลือกมาก่อนนะมะนาวขอลองแล้วกันนะลองแล้วกันนะ ใส่นิดหน่อยได้ไหมเป็นมิตินิดนึงและ ชานมไข่มุกก็ต้องมีชาใช่ไหมครับเพราะว่ามีน้ำผึ้งมีอะไรอย่างเงี้ยต้องชงนะครับเรียบร้อยอันนี้คือเครื่องดื่มเซตแรกของวีที่จะเป็นคู่กับเฉากี้โอเคครับอันดับแรกวีจะมาชงชาก่อนนะครับชาผงปรุงสำเร็จ เดี๋ยวขอสีเข้มกว่านี้อีกนิดนึงนะครับน้ำผึ้งโอเคเอาขึ้นนะปรุงรสนะครับ คนเล อันนี้คนเลอันนี้คนอะไร
คนดี
คนดีขอบคุณครับเห็นชาแดงๆใช่ไหม เราเติมเข้าไปหน่อย เฮ้ยแต่สีมันโอเคนะเว้ย ไม่หวานเลยสักนิดเดียว น้ำตาลครับ โอเคละเปรี้ยวต้องเปรี้ยวนะต้องเปรี้ยวตั้งใจไปแล้ว ชามะนาว เราใส่อย่างนี้เข้าไปได้ปะ
ได้น้ำ
มา ได้แล้วเซตนี้เครื่องดื่มชงเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
โอเคสกวยนะครับโอเคเรียบร้อยครับแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปเครื่องน้ำแข็งซื้อได้ที่ไหนครับ
ช้อปปี้ฮะ
โอเคใส่เครื่องดื่มของเราลงไปมานี้โอเค เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะฝา ชา ลิ้นจี่น้ำผึ้ง แดงมะนาว เฉากี้พร้อมทานแล้วครับเรียบร้อยเสร็จแล้วครับผมแก้วแรกเดี๋ยวเราไปลุยกันที่เครื่องดื่มแก้วต่อไปครับแก้วนี้มาครับวีต้องมาชิมแล้วนะครับแก้วแรกนะครับซึ่งวีจะไม่ย้อนพูดชื่อนะเดี๋ยวฝากทีมงานขึ้นเครดิตขึ้นมาให้หน่อยนะครับว่ามันคือเครื่องดื่มอะไรนะจ๊ะขอบคุณครับ
เพราะว่า
จำไม่ได้ อ่ะเพราะมันหอมแบบน้ำผึ้งอ่ะมีแบบลิ้นจี่ปลายๆเฮ้ยอันนี้ดีมากเฮ้ยหอมด้วยลิ้นจี่อ่ะ
ทำจ้า
โอเค อันที่สองของวีเนี่ยจะเป็นบุกบราวชูก้าใช่ไหมแต่ว่าขอข้ามมาที่อันนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับไข่มุกไต้หวันนะครับให้ความหวานไปก่อนนะครับผมสำหรับตัวไข่มุกของเรา ด้วยไซรัปก่อนตามด้วยวานิลาเหรอชามะลิวานิลาขอชิมก่อนนะ ดีขึ้นเยอะ เริ่มชงกันดีกว่าชามะลิครับชาตามือบอกว่า1ซองต่อน้ำ100 ลิตรนะครับหยอก เราใส่นมข้นจืดดีกว่าใส่ไว้ก่อนใส่รอไว้ใส่รอไว้หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้วปรุงรสนะครับใส่น้ำเชื่อมเนาะประมาณเอาเท่าไหร่ครับ
หวานร้อยค่ะ
หวานร้อยอุ้ยหก ไม่เดี๋ยวเรามีนมข้นจืดอยู่แล้วมาลองดู โอเค ใส่ชาของเราลงไปครับ โหพอดีเลยเราก็ใส่นมของเราลงไป ปิดฝาอันนี้ไม่มีประดับตกแต่งนะครับเพราะว่าในแก้วมัน เราขายความอร่อยครับแก้วนี้เราไม่ได้ขายความสวยงามชามะลิวานิลากับไข่มุกไต้หวันพร้อมเสิร์ฟแล้วครับโอ้แต่มันดูนมมากเลยอะนม เฮ้ยอร่อยมากแล้วมันหอมวานิลาแล้วมันก็มีกลิ่นแบบมะลิด้วยอะแก้วแรกเมื่อกี้ให้สักประมาณ 8.5 เต็ม 10 อันเนี้ย ให้ 9.5 เลยเต็ม 10 อันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยมากแก้วที่3นะครับเราจะเหลือตัวนี้เนาะที่เป็นบุกบราวชูก้าเราจะต้มนมแล้วก็เอาชาเขียวมาชงกับนมร้อนครับผมนมลงครับ ว้าว ชาเขียวระหว่างรอเขาร้อนเรามีสิ่งนี้ครับคาราเมล นี่นึกออกวะ โอ้โหทำเป็นรูปช้อปปี้ โอเคนี่เราวางรอไว้ก่อนเลยสวยๆไปครับ พาสเทล เดี๋ยวเราเติมหวานกันหน่อยเพราะนี่น่าจะจืดมากๆโอเคอะระหว่างนี้เดี๋ยวเราตักไข่มุกนะครับลงไปในแก้วกันเลยแล้วกัน สวยอันนี้สีเกือบได้ละโอเคละเอาขึ้นเลยน้ำเชื่อมนะครับ เฮ้ยเรา happy แล้วนะโอเคน้ำแข็ง มันดูสวยเว้ย เต็มแก้วไม่มีขาดทุนครับคุณลูกค้าปิดฝา มัทฉะราเมลกับบุกบราวชูก้าพร้อมทานแล้วครับมาครับตอนนี้พร้อมมากอยากชิมแล้วมัทฉะราเมล มัทฉะราเมลบุกบราวชูก้า โอ้ happy เลย 9.5 เท่ากันทีนี้เดี๋ยววีจะทำแล้วให้กรรมการชาวช้อปปี้มาให้คะแนนกันนะครับโอเคไปแล้วฮะต้องลุยแล้วไปลุย30 แก้วเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องถามชื่อนะเขียนไว้ให้เรียบร้อยเพราะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันแล้วตอนนี้นะกรรมการของเราพร้อมแล้วหมดกันนะทั้ง10 คนเลยต้อนรับทั้ง10 คนครับมาเอาไปเลยคนละ3แก้วคนละ3แก้วเชิญครับสวัสดีครับเอาเลยครับผมนี่ ทำเองใช่ฮะ มีแก้วไหนไม่อร่อยไหมฮะ ทุกแก้วเลย เรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้เป็นไงฮะชอบเหรอสดชื่น โอเคเดี๋ยวครับผมโอ้ก็ทำจริงก็ทำจริงอันนี้ท้องเสียโทษมีไม่ได้นะโอเคครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปให้คะแนนกันเลยครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ มาเชิญครับเชิญครับคนแรกมาเลยครับ นี่ เปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นกลิ่นมะลิเอ้ยกลิ่นลิ้นจี่นะครับครับชอบหวานชอบเปรี้ยวเฮ้ยแล้วเหรอไอ้ยาชอบมัทฉะชอบมัทฉะเฮ้ยเดี๋ยวมาเราชอบแนวนี้มาฮะแก้วไหนแก้วไหน แป๊บนึงนะเธอวาดดาวไม่เป็นใช่ไหม มาคุณเนิร์ดจริงเหรอหรือว่ามันมีไอตัวเฉากี้ของเรามีส่วนด้วยนะเฉากี้คืออะไรวะบุกใช่เป็นบุกแบบนึงโอ้โหไป5 คะแนนแล้ววะไม่ขาดลอยเหรอเนี่ยแก้วเนี้ย มันมีเนื้อลิ้นจี่เหรอวะ มาฮะเอาเหรอชอบกินนมมามะลินมเยอะเน้นนม เฮ้ย มีคนชอบมัทฉะด้วยดีใจครับคนสุดท้ายแล้วโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวรับคาร์บอนหน้าห้องได้เลยแล้วก็ถ้าเม็ดนึงเอาไม่ไหวกิน3เม็ดนะสรุปว่ากรรมการนะครับให้ชาน้ำผึ้งมะนาวลิ้นจี่แอบมีสละในเฉากี้เนี่ยชนะไป6คะแนน ขาดลอยมากเลยอะแต่ว่ามันจริงมันหวานสดชื่นมีกลิ่นผลไม้ชาที่มีชงจะมีน้ำผึ้งลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็มีลิ้นจี่ลงไปมีน้ำผสมน้ำเชื่อมลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมะนาวนะครับแล้วก็ใส่เฮลบูบอยลงไปด้วยแบบเพิ่มมิติอีกหนึ่งขั้นนะครับกินกับเฉากี้ซึ่งมีกลิ่นน้ำผึ้งอยู่แล้วอร่อยมากอันนี้เสียดายเนี้ยชามะลิลานะครับหวานน้อยไปหน่อยไม่ได้ชิมตอนที่แบบใส่นมแล้วถ้ารู้เงี้ยอาจจะเติมไซรัปทันก็อาจจะชนะได้กันเพราะว่าอันนี้ก็วีชอบเป็นการส่วนตัวนะครับส่วนมัทฉะลาเมลนะครับกับบุกบราวชูก้านี้ได้2คะแนนเหมือนกันก็ไม่ขี้เหร่นะวันนี้ happy มากเอาละครับช่วงเวลานี้วี happy แล้วให้คนดู happy บ้างดีกว่านะครับเรามีมาแจกกันกับรางวัลของเรานะครับ4รางวัลครับรางวัลของเราเนี่ยก็คือโค้ดส่วนลดให้ไปซื้อสินค้าในร้านชาตรามือเท่านั้นมูลค่า250 บาท ใครอยากได้นะครับคอมเมนต์มาข้างล่าง create เมนูชาไข่มุกแบบ random คุณคิดว่าเอามาทำอะไรน่าจะอร่อยแล้วก็ใส่วิธีทำมาด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวทีมงานเราจะเลือก4คอมเมนต์ที่เด็ดๆโดนใจมาแจกรางวัลกันนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ฝากกด subscribe นะครับผมแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยเข้ามานะครับบ๊ายบายครับ